เครื่องเจียไร้สายดองเชง 2 รุ่นนี้ต่างกันอย่างไร ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องเจียขนาด 4 นิ้วนะครับเป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่น DCSM 03-100 ตัวนี้นะครับกำลังไฟ 630 วัตต์ ส่วน DCSM 04 กำลังไฟ 1,000 วัตต์นะครับผม 03 จะมีความเร็วรอบอยู่ที่ 8,500 นะครับ 04 ตัวนี้ความเร็วรอบจะมี 3 ระดับนะครับ 4,000 6,000 และ 9,000 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับบางใบ 2 รุ่นนี้นะครับ 03 ตัวนี้นะครับ เวลาปรับบางใบเราต้องใช้ไขควงนะครับ 04 ตัวนี้นะครับ สามารถกดที่ปุ่มแดงตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะสะดวกต่อการใช้งานครับผม ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จะมีระบบ Anti Restart ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ คือหากเครื่องเปิดค้างไว้แล้วแบตหมด เมื่อใส่แบตกลับเข้าไปเครื่องจะไม่ทำงาน จนกว่าจะกดสวิตช์เปิดใหม่อีกครั้งเพื่อความปลอดภัยครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีระบบ Auto Stop นะครับผม เวลาเราใช้งานไปนะครับ เกิดโหลดเยอะๆนะครับ ใบไม่สามารถไปต่อได้ เครื่องจะตัดการทำงานทันทีครับ แต่รุ่น DCSM 04 ตัวนี้จะมี Overload แล้วก็ Restart ด้วยครับผม ในกรณีที่เราใช้งานแล้วมีใบติดขัดเนี่ยไม่เกิน 1 วินาทีครับ ดึงขึ้นมาเนี่ยเครื่องมันจะสามารถ run ต่อได้เลยครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ DCSM 04 จะมีระบบ Drop Control มันจะหยุดการทำงานในกรณีที่เครื่องสะบัดหรือเครื่องหลุดจากมือนะครับ แล้วก็ระบบ Kickback นะครับ เกิดขึ้นในกรณีที่เราใช้งานแล้วใบเกิดการติดขัดนะครับ หรือเราตัดในองศาที่ไม่ถูกต้องนะครับ ใบจะเกิดการสะบัดนะครับ เครื่องจะตัดการทำงานทันทีนะครับ สำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ รุ่น DCSM 04 เนี่ยจะแพงกว่านิดเดียวนะครับ แต่ในราคาที่แพงขึ้นนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยจะหลากหลายมากกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับช่างนะครับ ว่าช่างชอบลักษณะการทำงานแบบไหนใช้งานแบบไหนนะครับ
ดองเช็ง ดีชัวร์โดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป